หนึ่งเท ซึ่ง เอ่อตัวเนี้ยผมเช็คแล้วนะครับ ก็คือจริงๆอ่ะเวลาลูกค้าครับ มันไม่ใช่ความจุจริงๆ มันคือการเอาโปรแกรมอ่ะเข้าไปหลอกหลอกคอมพิวเตอร์ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยหนึ่งเทให้โชว์ว่าหนึ่งเท แต่จริงๆอ่ะเล็กอ่ะนะครับ เอาไปใส่เครื่องอ่านตรง สมมุติตัวอ่ะทีนี้คุณเข้าใจแล้วว่าทำไม Flash Drive หนึ่งเทอ่ะมันขายในราคาของแท้ สิบหก จิกได้ ก็เพราะจิก แต่มันเอาซอฟต์แวร์ไปหลอก เพราะฉะนั้น พอเราเอาเฟิร์มแวร์ที่มันถูกต้องมาอัพ ซึ่งตัวเนี้ยมันโชว์ว่า สิบหก จิก นั่นหมายความว่าเราก็สามารถเอาเครื่องมือเข้าไปกู้พอร์ตออกไม่ขึ้นได้ นั่นแหละครับ สาเหตุนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่ เราจะกู้ได้แค่ สิบหก จิก เท่าที่ชิปมันบรรจุได้ แต่ไอ้ส่วนต่างที่เหลืออีก สมมติเพราะว่าในนี้